ลดยังไงให้ยั่งยืนให้ถาวรให้แบบไม่โยโย่การลดไขมันลดน้ำหนักไม่ยากแต่สิ่งที่ยากก็คือลดไปแล้วทำยังไงไม่ให้เด้งกลับขึ้นมานะครับต่อให้ทานอาหารมีประโยชน์สักแค่ไหนทานน้อยเท่าไหร่เนี่ยร่างกายก็จะไม่ได้ประโยชน์เหมือนการที่คุณออกกำลังกายคุณไม่สามารถออกกำลังกายหนักพอเพียงพอนานพอที่จะลดไขมันลดน้ำหนักได้ดีขนาดนั้นเมื่อคุณลดลงไปจากรูปร่าง A เป็นรูปร่าง B จริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้ลดอย่างมีคุณภาพคุณก็เป็นคนอ้วนที่อยู่ในเวอร์ชั่นที่เล็กลงเท่านั้นเองครับเดินได้ไหมการเดินไม่ใช่การสร้างกล้ามเนื้อนะวิ่งได้ไหมวิ่งก็ยังไม่เพียงพอเพราะวิ่งเป็นการฝึกระบบหายใจและปอดไม่ได้ช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ
สวัสดีครับ ผมมิกกี้นนท์ Allapach Na Pombhejara Strength Conditioning Coach Health Content Creator และ Speaker ด้านสุขภาพครับ ขอต้อนรับสู่พอดแคสต์ที่เราจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพแบบ Holistic Approach หรือว่าองค์รวมและ Mindset ครับ
สวัสดีครับสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงวิธีการลดน้ำหนักลดไขมันแบบยั่งยืนไม่ให้โยโย่นะครับซึ่งใน EP ที่แล้วเนี่ยเราได้มีการพูดกันไปแล้วนะครับว่าการลดน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันเนี่ยถึงมีความแตกต่างกันและแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนจะเริ่มพอดแคสต์ใน EP นี้นะครับขออนุญาตชง Mix Thai Tea นะครับที่มีทั้งวิตามิน D3 มีคอลลาเจน Type 2 มีแคลเซียมและมีแมกนีเซียมนะครับช่วยเรื่องกระดูกแล้วก็ข้อต่อของเราทำให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะวิธีชงที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือใส่ขวดอย่างนี้แล้วเราก็เขย่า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 อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วอุ้ยละลายง่ายละลายง่ายกว่าน้ำร้อนนะฮะโอเค กลมกล่อมอร่อยไม่รู้สึกผิด1ซองมีแค่45แคลอรี่เท่านั้นนะฮะแล้วอย่าลืมดูนะครับตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นแถมแก้ว tumbler ด้วยนะครับพอดแคสต์ใน EP นี้นะครับต่อจาก EP ที่แล้วนะครับว่าเรารู้ไปแล้ว EP ที่แล้วเนี่ยว่าเราจะมีวิธีการลดน้ำหนักลดไขมันยังไงได้บ้างนะครับทีนี้ใน EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงว่าแล้วเราจะลดยังไงให้ยั่งยืนให้ถาวรให้แบบไม่โยโย่2ประเด็นแรกประเด็นที่1นะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าโยโย่เนี่ยเหมือนชื่อเลยก็คือเวลาเราเล่นโยโย่ถูกไหมมันเด้งลงแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นมาเช่นเดียวกันกับน้ำหนักของเราปริมาณไขมันของเรามันเด้งลงแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นมาอันนี้คือปัญหาอันที่1เวลาคนส่วนมากลดน้ำหนักลดไขมันนะครับจริงๆจะบอกแบบนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าการลดไขมันลดน้ำหนักไม่ยากแต่ สิ่งที่ยากก็คือลดไปแล้วทำยังไงไม่ให้เด้งกลับขึ้นมานะครับอันนี้คือประเด็นหลักอายุตัวอย่างแล้วกันช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่อยู่นะครับหลายคนอาจจะมี New Year Resolution ในการลดน้ำหนักลดไขมันตั้งเป้าหมายไว้ มกรากุมภามีนาจะลดน้ำหนักเท่าไหร่ลดไขมันเท่าไหร่เริ่มมกราอาจจะลดลงไปได้กุมภามีนาแต่หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งกลับขึ้นมาก็เกิดขึ้นได้กับหลายๆท่านใครเป็นอยู่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับและ EP นี้เหมาะกับคุณแล้วเพราะเราจะมาพูดกันว่าทำยังไงให้ยั่งยืนและถาวรครับแน่นอนครับว่าปัจจัยแรกการที่น้ำหนักและไขมันจะลดลงได้นั้นเนี่ยมันต้องเกิด caloric deficit จากแคลอรี่ที่เราทานและเผาผลาญออกไปนะครับการจะทำให้เกิด caloric deficit หรือพลังงานติดลบนะครับอันดับแรกเลยลดปริมาณอาหารลงมาก็คือทานน้อยลงมานะฮะและปัจจัยที่2ก็คือออกกำลังกายหรือขยับร่างกายเพิ่มมากขึ้นทีนี้ผมเคยบอกว่าทำอันใดอันนึงอย่างเดียวได้ไหมได้แต่มันจะยากมันจะเหนื่อยยกตัวอย่างเดิมที่เคยพูดไปง่ายๆนะครับสมมุติว่าการจะเกิด caloric deficit เราต้องทำให้พลังงานติดลบ500 แคลอรี่สมมติผมทานวันละ 2,700 แคลอรี่นะครับแล้วผมอยากจะลดน้ำหนักลดไขมันช่วงนี้ดูอ้วนขึ้นผมก็จะลดลงมา500 แคลอรี่อาจจะทานอยู่ที่ 2,200 แคลอรี่นะฮะ500 แคลอรี่เนี่ยเกิดขึ้นได้2วิธีวิธีแรกถ้าคุณจะเลือกวิธีอย่างเดียวนะครับหมายความว่าคุณลดปริมาณอาหารลงมาเลย500แคลอรี่หรือเรียกง่ายๆว่าแทบจะตัดมื้อนึงออกไปเลยก็ว่าได้อันนี้ทำได้แต่มันยากถูกไหมวิธีที่2ครับออกกำลังกายมากขึ้นอีก500แคลอรี่วิธีนี้ก็ทำได้แต่ก็ต้องถามว่าคุณพร้อมจะเหนื่อยพร้อมจะมีเวลาในการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นแบบนี้หรือเปล่าและถ้าเกิดคุณเอา2อันนี้มารวมกันล่ะฉันไม่ต้องตัดอาหารออกทั้งมื้อฉันอาจจะตัดอาหารว่างออกสักมื้อนึงหรือตัดอาหารลดปริมาณลงครึ่งมื้อ คุณก็จะลดลงมาได้250แคลอรี่และคุณก็ขยับร่างกายมากขึ้นอีก250แคลอรี่เพียงแค่นี้คุณก็จะได้และ caloric deficit ที่500แคลอรี่นะครับและอย่างหนึ่งที่แนะนำแบบนี้นะครับก็เพราะว่าต่อให้ทานอาหารมีประโยชน์สักแค่ไหนทานน้อยเท่าไหร่เนี่ยร่างกายก็จะไม่ได้ประโยชน์เหมือนการที่คุณออกกำลังกายเพราะสิ่งที่คุณออกกำลังกายมันช่วยไม่ใช่แค่ลดน้ำหนักอย่างเดียวจริงๆแล้วเราไม่ได้ออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักนะและสำหรับประชากรส่วนมากนะครับคุณไม่สามารถออกกำลังกายหนักพอเพียงพอนานพอที่จะลดไขมันลดน้ำหนักได้ดีขนาดนั้นมันก็ต้องทำควบคู่กันไปลองถามตัวเองง่ายๆเวลาเราไปออกกำลังกายเนี่ยเราออกกำลังกายด้วยวิธีไหนความเหนื่อยของเราเป็นยังไงเรารู้สึกชอบหรือไม่ชอบกับมันบ้างมันก็จะสะท้อนให้เราเห็นว่าเฮ้ยจริงๆการออกกำลังกายมันไม่ได้ช่วยเรื่องลดน้ำหนักลดไขมันนะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ออกนะคือก็ต้องออกอยู่แต่การออกกำลังกายมันช่วยในเรื่องของสุขภาพโดยรวมช่วยให้มีกล้ามเนื้อช่วยให้คุณมีคุณภาพในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นช่วยให้คุณมีกระดูกที่แข็งแรงช่วยให้คุณลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บช่วยให้คุณสามารถเล่นกับลูกหลานได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นเพราะร่างกายคุณพร้อมและแข็งแรงครับเหตุผลที่เราลดน้ำหนักไปแล้วมันเด้งกลับขึ้นมาหรือว่าโยโย่นะครับหรืออาจจะเป็นไขมันเองก็ตามผมชอบใช้คำว่าลดน้ำหนักและลดไขมันนะมันค่อนข้าง ไปคู่กันไม่ไปด้วยกันเสมอแต่ไปคู่กันอันดับแรกครับเวลาคนถามอยากลดเยอะๆเร็วๆต้องทำยังไงอันนี้จริงๆเขาเรียกว่าแบบ rapid weight loss เลยก็คืออยากลดน้ำหนักเยอะๆเร็วๆเนี่ยคือคุณทานน้อยลงมากๆคุณออกกำลังกายเยอะมากๆมันก็ลดแล้วแต่ไม่แนะนำเพราะอะไรเพราะมันทำให้เกิดโยโย่ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโยโย่เพราะอะไรอันต่อมาต่อเนื่องเลยก็คือว่า cardio มากเกินไป ไม่เน้นสร้างกล้ามเนื้อเลย อันนี้ก็ทำได้แต่ก็ไม่แนะนำอีกเช่นกัน เพราะอะไร เพราะทำให้เกิดโยโย่เหมือนกัน อีกอันนึงครับ นอกจากออกกำลังกายเยอะแล้ว ทานน้อยมากไป เรารู้อยู่แล้วแหละว่าอยากจะลดน้ำหนักลดไขมันต้องทานน้อยลง แต่ถ้ามันน้อยมากเกินไป ก็ไม่แนะนำอีกเช่นกัน ทำได้ไหมทำได้ ไม่แนะนำเหมือนกัน เพราะว่าทำแล้วมันก็เกิดโยโย่อีกเช่นกันนะครับ ทั้งหมดนี้ที่เราบอกไปเนี่ยมันเกิดโยโย่ได้ยังไง ลองนึกภาพดูง่ายๆนะ สมมติว่าร่างกายของคุณนะเริ่มต้นแบบนี้ แล้วคุณอยากจะลดน้ำหนักลดไขมันลงนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่คุณลดมากๆเร็วๆเนี่ยหนึ่งเลย เวลาเราลดลงไปไม่ว่าจะวิธีการ cardio เยอะๆหรือทานน้อยมากๆ สิ่งที่หายไปก็คือกล้ามเนื้อนะเราพูดถึงกล้ามเนื้อในน่าจะ EP ที่ 1 ไปแล้วถูกไหม EP 1 หรือ 2 เนี่ยเราพูดถึงกล้ามเนื้อไปแล้ว ความสำคัญของกล้ามเนื้อ ถ้าเราลดมากและเร็วและ cardio อย่างเดียว และทานน้อยมากเกินไปทำให้กล้ามเนื้อของเรามันหายไปด้วย ไม่ใช่แค่น้ำหนักตัวอย่างเดียว นั่นแปลว่าเมื่อคุณลดลงไปจากรูปร่าง A เป็นรูปร่าง B จริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้ลดอย่างมีคุณภาพ คุณก็เป็นคนอ้วนที่อยู่ในเวอร์ชั่นที่เล็กลงเท่านั้นเอง กล้ามเนื้อมันหายไป อัตราการเผาผลาญในร่างกายมันก็ลดน้อยลงด้วย เหมือนคุณย่อส่วนตัวเองลงมาเท่านั้นเองนะฮะ จริงๆแล้วโยโย่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย มันคือแค่นี้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้พูดถึงว่าคุณระบบเผาผลาญคุณจะไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ในระยะยาว ฮอร์โมนคุณจะแปรปรวนในเรื่องของการทานอาหารที่น้อย การออกกำลังกายที่มากเกินไปในส่วนนี้นะ เราพูดถึงแค่น้ำหนักตัวและสุขภาพโดยรวมเท่านั้น นั่นแปลว่าปัจจัยสำคัญเนี่ยมันคือการที่คุณจะลดน้ำหนักยังไงให้ยังรักษากล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุด เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายของเรามีการโยโย่ เรารู้แล้วว่าสาเหตุที่เกิดโยโย่มีอะไรบ้าง เราจะป้องกันด้วยการรักษากล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุด ทีนี้วิธีที่เราแนะนำนะครับ ก็คืออันดับแรกลดช้าๆ ค่อยๆลดนะครับ ช้าแค่ไหนช้ามากนะ ยิ่งช้ายิ่งดี ยิ่งช้ายิ่งยั่งยืนยิ่งถาวร เวลาเราไปเห็นแคมเปญต่างๆ เห็นกิจกรรมต่างๆ ในบริษัทในเพื่อนในกลุ่มสังคม เขาจะแข่งอะไรกัน แข่งลดน้ำหนักกันใครลดได้มากลดได้เร็วที่สุดในเวลาจำกัดถูกไหมซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะเป็นแข่งกันลดน้ำหนักลดไขมันใครใช้เวลานานที่สุด เพราะนั่นแปลว่าคุณจะลดได้อย่างถาวรมากที่สุดนะครับ ช้าในที่นี้หมายความว่าประมาณ 1-3% ของน้ำหนักตัวต่อเดือนเท่านั้นเอง น้อยนะ 1-3% ยิ่งใครที่น้ำหนักตัวเริ่มต้นไม่ได้มาก ไม่ได้เป็นคนอ้วนมากอยู่แล้ว มันก็จะยิ่งมีสัดส่วนให้ลดเนี่ยยิ่งน้อยลงไป แต่ถ้าใครที่น้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะ มีปริมาณไขมันส่วนเกินค่อนข้างเยอะ คุณก็อาจจะลดได้มากกว่า 1-3% เพราะมันมีแกลบช่องว่างในการลดที่มากขึ้นนะครับ อันนี้ที่1นะค่อยๆลด ซึ่งถ้าเราเฉลี่ยเป็นต่อสัปดาห์เนี่ยจากที่เคยอ่านเนี่ยก็ประมาณ 0.3% ของน้ำหนักตัวต่อสัปดาห์ ถ้ารวมๆกันแล้วสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ 1.2% แต่ผมให้แกลบประมาณ 1-3% ของน้ำหนักตัวนะครับ ลดประมาณนี้นะเพื่อความยั่งยืนยิ่งช้ายิ่งดีจำตรงนี้ไว้นะฮะอันต่อมาครับเราพูดไปแล้วว่าปัจจัยที่จะทำไม่ให้เกิดโยโย่หรือลดความเสี่ยงที่น้ำหนักจะเด้งกลับขึ้นมาก็คือกล้ามเนื้อนั่นแปลว่าเวลาเราลดน้ำหนักเนี่ยเราต้องเน้นสร้างกล้ามเนื้อเป็นหลักด้วย สร้างกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อจะมีการเสริมสร้างเกิดขึ้นได้ยังไงบ้าง2สิ่งหลักๆนะครับสิ่งหนึ่งคือที่เราจะพูดต่อไปก็คือการทานโปรตีนแต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือการเล่น weight training ถ้าคุณทานโปรตีนอย่างเดียวไม่เล่น weight training กล้ามเนื้อมันไม่สามารถโตขึ้นมาเองได้ร่างกายของเราถ้าอะไรถูกใช้งานมันก็จะมีการเสริมสร้างเข้ามาให้แข็งแรงให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันร่างกายของคุณรู้สึกไม่มีพลังงานทำยังไงครับไม่ใช่ยิ่งพักนะถ้าไม่มีพลังงานคุณก็ต้องขยับร่างกายมากขึ้นพอคุณขยับร่างกายมากขึ้นร่างกายก็จะผลิตพลังงานเข้ามามากขึ้นทำให้คุณมีแรงมากขึ้นเช่นเดียวกันอยากมีกล้ามเนื้อมากขึ้นไม่ใช่ว่ากินโปรตีนเยอะๆแล้วไม่สร้างกล้ามเนื้อคุณต้องเล่น weight training ให้กล้ามเนื้อมันได้ถูกใช้งานเพื่อมีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ มากยิ่งขึ้นนะครับเดินได้ไหมการเดินไม่ใช่การสร้างกล้ามเนื้อนะการเดินเป็นรูปแบบการออกกำลังกายแอโรบิกวิ่งได้ไหมวิ่งก็ยังไม่เพียงพอเพราะวิ่งเป็นการฝึกระบบหายใจและปอดระบบหัวใจและปอดนะครับเป็น cardio system ไม่ได้ช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อนะฮะเพราะฉะนั้นต้องสร้างกล้ามเนื้อสร้างกล้ามเนื้อแค่ไหนนะครับแนะนำสัปดาห์หนึ่งเนี่ยออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน full body ทั่วทั้งร่างกาย3วันต่อสัปดาห์เป็นอย่างน้อยโดยแต่ละวันเล่นกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายและแต่ละครั้งเนี่ยก็อาจจะเลือกน้ำหนักที่แตกต่างกันเช่นสมมติว่าเรา weight training จันทร์พุธศุกร์ใช่ไหมครับวันจันทร์อาจจะเล่นเป็น rep scheme ของ hypertrophy เน้นสร้างกล้ามเนื้อก็คือ 8-12 ครั้งพัก 60-90 วินาที เลือกน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 85% ของน้ำหนัก 1RM หรือว่าปริมาณที่เราสามารถยกได้ 1 ครั้ง แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ RM คืออะไร ก็ใช้เป็นเกณฑ์นี้ก็ได้ครับว่า สมมติผมบอกว่า hypertrophy rep scheme เนี่ย 2-3 เซต 8-12 ครั้ง เราก็เลือกน้ำหนักที่เราสามารถทำได้ 8-12 ครั้ง แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันหนักพอที่ฉันทำได้แค่นี้ไม่มากกว่า 12 แต่ไม่น้อยกว่า 8 อันนี้คือ hypertrophy วันจันทร์ วันพุธเราก็อาจจะเปลี่ยนมาทำในส่วนของ strength ก็ได้นะครับ strength ก็คือเน้นในเรื่องของความแข็งแรงนะครับ ก็จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อด้วย แต่ในขณะเดียวกันจะช่วยฝึกในส่วนของระบบประสาทของเราในการดึงกล้ามเนื้อมาใช้งานด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น rep scheme อยู่ที่ประมาณ 4-6 ครั้งนะครับ เราเลือกน้ำหนักที่เราสามารถยกได้ 4-6 ครั้ง ซึ่งมันก็จะหนักเพิ่มมากขึ้นถูกไหมครับ แล้วก็พักอาจจะนานหน่อยได้ 2-3 นาทีทำ 3-5 เซตก็ได้เหมือนกัน สังเกตดูว่ามันก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละวัน เลขวันหนึ่งวันศุกร์นะครับอาจจะเป็น body weight ไปเลยฝึกในเรื่องของ endurance ก็ได้ 15-20 ครั้ง ใช้น้ำหนักเบาใช้ร่างกายของเราเองทำ 15-20 ครั้งต่อเซต 1-3 เซต แล้วก็พักก็จะน้อยหน่อยเป็น 30-60 วินาที อันนี้ก็คือให้เห็นความแตกต่างว่าในแต่ละวันที่เราทำ full body มันก็จะมีน้ำหนักที่เลือกใช้แตกต่างกัน ระยะเวลาในการพักที่แตกต่างกัน เพื่อให้กล้ามเนื้อได้ทั้งความทนทาน ได้ทั้งเสริมสร้างขนาดกล้ามเนื้อ ได้ทั้งความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ โดยที่เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่อง power training นะ อันนี้ก็คือไปอีกหนึ่ง topic นะครับ ทีนี้เราออกกำลังกายแบบมีแรงต้านแล้ว แต่ไม่ใช่แปลว่าตัด cardio ออกไปหรือตัดการทำยืดเหยียดออกไปเลยนะ ไม่ใช่นะ ก็คือเอามารวมกันได้ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วสัปดาห์นึงเนี่ยเขาก็แนะนำให้ทำ aerobic training อยู่แล้วนะฮะใน moderate intensity ประมาณ 150 นาทีต่อสัปดาห์ แล้วก็ weight training ประมาณ 2-3 วัน แต่ผมว่า 2 วันมันน้อยไปแนะนำประมาณ 3 วันนะครับ ปัจจัยหนึ่งครับ ทานโปรตีน weight training แล้วก็ต้องทานโปรตีนด้วย เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยชะลอการสูญเสียกล้ามเนื้อของเราได้นะครับ ซึ่งการทานโปรตีนเนี่ยเราก็จะแนะนำอยู่ที่ประมาณ 1.4 ถึง 2.2 กรัมต่อน้ำหนักตัวนะครับ แต่จริงๆมันมีวิจัยล่าสุดเพิ่งออกมาบอกว่า 1.6 กรัมเนี่ยเป็นปริมาณที่กำลังพอดีในการที่จะสร้างกล้ามเนื้อ ได้ แล้วก็เพียงพอสำหรับแต่ละบุคคลนะครับ แต่แน่นอนครับว่าถ้าคุณเป็นนักกีฬาก็จะมี guideline ที่แตกต่างกันออกไปอีก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย 80% ของน้ำหนักที่ลดลงไปในแต่ละครั้งที่เราพยายามลดน้ำหนักเนี่ยอยากให้เป็นไขมันนะครับ จริงๆผมมีอีบุ๊กนะที่มันมีวิธีการคำนวณตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งใครสนใจก็สามารถ add ไลน์ได้เดี๋ยวผมขึ้นไลน์ add ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ ก็จะคำนวณเลยว่าต้องทานกี่แคลอรี่ ต้องทานปริมาณโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเท่าไหร่ เพื่อให้น้ำหนักของคุณเนี่ยลดลงแต่ 80% ของน้ำหนักที่ลดลงนั้นเป็นไขมันและไม่ใช่กล้ามเนื้อ หรือว่าเราพยายาม preserve กล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุด ปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือว่านอกจากทานโปรตีนแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะช่วยทำให้เราคุมความหิวได้ดีเวลาลดน้ำหนักนั่นก็คือการทานกากใย กากใยก็มาจากผักมาจากผลไม้มาจากธัญพืชนะครับ จริงๆต้องบอกแบบนี้นะว่าเวลาเราทานอาหารเข้าไปเนี่ยถ้าเราต้องการเลี่ยง sugar spike หรือ insulin spike ในเลือดของเรานะครับถ้าเราทานคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเนี่ยแน่นอนว่ามันก็มีการตอบสนองในร่างกายที่ break down ได้ง่ายกว่า เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคาร์โบไฮเดรตถึงเป็นแหล่งพลังงานที่ดีนะครับเพราะมัน break down ได้ง่ายร่างกายมาใช้พลังงานได้ทันที แต่บางครั้งบางคนไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ไม่ได้จำเป็นว่าต้องให้อาหารตรงนี้มัน break down เร็วทันทีให้น้ำตาลมันขึ้นนะครับเราก็สามารถใช้เทคนิคการทานอาหารเป็นออเดอร์ได้ก็คือเริ่มจากการทานโปรตีนก่อนตามด้วยกากใยแล้วก็คาร์โบไฮเดรตในมื้อเดียวกันนะไม่ใช่แบ่งมื้อนะไม่ใช่เช้ากับโปรตีนกลางวันคาร์โบไฮเดรตเย็นเป็นผักไม่ใช่นะก็คือในมื้อเดียวกันสมมติ 1 จานของเราเนี่ยเลือกทานโปรตีนเข้ามาก่อนดื่มน้ำก่อนเลือกทานโปรตีนเข้ามาก่อนตามด้วยคาร์โบไฮเดรตแล้วก็กากใยแบบนี้ก็จะช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดหรือว่า blood sugar level ในร่างกายของเราได้ทำให้มันมีพลังงานที่เสถียรมากกว่านะครับแต่จะบอกว่ากากใยก็เป็นอีกหนึ่งสารอาหารที่สำคัญ โดยเฉพาะเวลาเราลดน้ำหนักนะครับก็คือจะเป็นปัจจัยที่ช่วยในเรื่องของการคุมความหิวให้กับร่างกายของเราได้ โดยเราจะแนะนำให้ทานกากใยนะครับก็ประมาณ 10 กรัมต่อ 1,000 แคลอรี่ที่เราทานในแต่ละวัน สมมุติถ้าผมทานวันละ 2,700 แคลอรี่ ผมก็จะทานกากใยอยู่ประมาณสัก 27 กรัมประมาณนี้นะครับ
การเรียงลำดับการทานนะคะ
ครับ
ช่วยลดน้ำหนักได้จริงไหมคะ
การเรียงลำดับการทานช่วยลดได้จริงไหมในเชิงของ direct effect นะครับอยากให้นึกแบบนี้นะครับว่ามันไม่ใช่ว่าเราเรียงลำดับตามนี้แล้วน้ำหนักจะลดลงเลยไม่ใช่แต่เวลาเราเรียงลำดับตามนี้เราจะควบคุมพลังงานรวมที่เราทานต่อมื้อต่อวันได้ง่ายขึ้นเพราะอะไรเพราะ 1 ระดับน้ำตาลในเลือดของเรามันค่อนข้างเสถียรมากกว่า 2 เราก็จะทานอาหารน้อยลงโดย prioritize หรือว่าให้ลำดับความสำคัญของโปรตีนมากขึ้นและโปรตีนก็เป็นสารอาหารที่ช่วยให้เราลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นในเชิงที่ว่า 1 ทานและอิ่ม 2 โปรตีนต้องใช้พลังงานในการเผาผลาญเพื่อย่อยสลายและดูดซึมมากกว่าคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมัน พอจะเห็นภาพไหมครับว่าทำไมการเรียงลำดับแบบนี้มันช่วยเราได้มันก็คือพูดง่ายช่วยคุมพลังงานโดยรวมต่อวันได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับทีนี้เราพูดไปแล้วนะครับว่าปัจจัยที่เกิดโยโย่คืออะไรและวิธีการแก้ไขโยโย่หรือน้ำหนักเด้งกลับขึ้นมาทำยังไงบ้างนะครับหวังว่าทุกคนจะมีไอเดียนะเริ่มมีไอเดียว่าถ้าลดน้ำหนักไปแล้วน้ำหนักเด้งกลับขึ้นมาเป็นเพราะอะไรลองวิเคราะห์ดูเลยเพราะฉันลดเร็วไปหรือเปล่าฉันไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อหรือเปล่าเพราะฉันทานโปรตีนไม่เพียงพอหรือเปล่าอะไรแบบนี้ลองถามตัวเองดูแล้วก็พิมพ์คำตอบมาด้านล่างแชร์มาได้นะครับหรือถ้าคุณมีประสบการณ์ลดน้ำหนักและน้ำหนักเด้งกลับขึ้นมาก็แชร์มาได้เช่นกันและอีกมุมนึงนะครับลองถามตัวเองดูว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะลดน้ำหนักหรือไม่ลดน้ำหนักนะครับ คุณ prioritize การทานโปรตีนไหม prioritize การทานกากใยหรือเปล่า weight training สร้างกล้ามเนื้อให้ความสำคัญตรงนี้มากน้อยแค่ไหนและถ้าคุณพยายามลดน้ำหนัก คุณลดได้เร็วหรือช้าลดน้ำหนักเร็วได้เยอะไม่ใช่เรื่องที่น่าดีใจเสมอไปเพราะอย่างที่บอกมันก็อาจจะเด้งกลับขึ้นมาได้เพราะสิ่งที่ยากครับไม่ใช่การลดแต่การรักษาสิ่งที่เราลดลงไปไม่ให้กลับเข้ามาครับถ้าชอบพอดแคสต์ใน EP นี้นะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและถ้าอยาก ได้หัวข้ออะไรก็สามารถคอมเมนต์เพื่อบอกทีมงานได้นะครับแล้วก็อย่าลืมส่ง Super Chat หรือว่า Super Sticker มาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราผลิตคอนเทนต์เพื่อสุขภาพดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับขอบพระคุณที่รับฟังใน EP นี้นะครับและเดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์เราสำหรับในพอดแคสต์ EP นี้นะครับ นั่นก็คือ Mix Beverage Drink นะครับ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะครับ ที่ตอนนี้มีทั้งหมดด้วยกัน 3 รสชาติ ไม่ว่าจะเป็นรสกาแฟนะครับ ที่เป็น Mix Coffee รสชาไทย Mix Thai Tea แล้วก็รสชาเขียว Mix Green Tea นะครับ Mix Coffee นะครับ เป็นตัวแรกเลยที่ออกมา 2 ปีแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ดื่มเข้าไปแล้วจะได้ energy นะครับ ได้โฟกัส ช่วยคุมน้ำตาลในเลือดคุมความหิว แล้วก็เพิ่มการเผาผลาญให้กับเราได้นะครับ ที่เราออกตามกันมาเลยก็คือ Mix Thai Tea แล้วก็ Mix Green Tea นะครับ ซึ่ง Mix Thai Tea เนี่ยช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของกระดูกนะครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของข้อต่อส่วนต่างๆทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นหนาขึ้นนะฮะเหมาะกับใครที่รู้สึกว่าอายุมากขึ้นแล้วอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกบ้างหรือว่ามีการปวดหรือการเจ็บที่ข้อต่อต่างๆนะฮะและ Mix Green Tea นะฮะซึ่งเป็นชาเขียววิตามินซี 1,000 มิลลิกรัม ช่วยในเรื่องของ Immune System ภูมิคุ้มกันในร่างกาย แถมยังช่วยในเรื่องของลดความเครียด และรวมไปถึงลดการสะสมของไขมันในร่างกายของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผลิตภัณฑ์ 3 ตัวนี้จาก Mix นะครับ Mix Coffee Mix Thai Tea ชาไทย และ Mix Green Tea ชาเขียวครับ ถ้าชอบคอนเทนต์เพื่อสุขภาพแบบนี้นะครับ ทุกท่านสามารถส่ง Super Chat หรือว่า Super Sticker เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นะครับ